อ่าสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในช่องโมโนโนเกะสี่สิบสามที่เช่นเคย ตอนนี้ผมจะมาแต่งตัวเป็นต้นโกโก้กันนั่นเองหลอกเล่นนะคะพอดีต้นโกโก้มันใหญ่แล้วมันทับตัวผม ผมก็เลยจะไปแก้คนอื่นดูนะครับนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคไปดูกันเลย เดี๋ยวนะฟาร์มนี้มีมีต้นโกโก้ไหม เออไม่มีต้นโกโก้อ่ะไปดูฟาร์มอื่น มันต้องมีสักฟาร์มหนึ่งสิที่มีต้นโกโก้อะ เฮ้ยฟาร์มนั้นน่าจะมีฟาร์มนั้นนะฟาร์มนั้นน่าจะมีต้นโกโก้ มีปะมีปะมีปะไม่ก็คือกับต้นอื่นไป ให้มีนะให้ก็คือกับต้นอื่นปะ ดีดีดีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออนี่นี่นี่เป็นไง กลมกลืนไหมล่ะ กลมกลืนไหมล่ะ โคตรกลมกลืนเลยอะกลมกลืนมาก เสือนี่แบบนี้ดีดีดีอ่า กลมกลืนกลมกลืน เอ้าเจ้าของบ้านหายไปแล้วเจ้าของบ้านออกเกม ออกเซิร์ฟเฮ้ยมีคนนึง ไม่มีคนนึงนั่นนะตรงนั้นน่ากินมีต้นโกโก้ด้วย เอาเลยทีนี้ก็จัดเต็มซี่สิครับใช่ต้นโกโก้ปะ ต้นโกโก้ซะด้วย มาจัดเต็มที่เลยไป ผิดเดียว เห็นไหมวะ อืม อืมเป็นเห็นเนอะ วันนี้กลมกลืนมาก จะดูกลมกลืนมาก ไปยัง เจ้าของอยู่เจ้าของยังอยู่ สงสัยว่าทำไมต้นโกโก้ใหญ่จัง กูอยู่ในนั้น ทุกคน ต้นโกโก้มันติดอะไรบ้างเนี่ยอ่าอันแน่ มันทำอะไรไม่สมซิกเลยนะ เป็นไงล่ะเนียนไหมล่ะ ไปยังไปยัง เดี๋ยวไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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  ไปเรียนกับต้นอื่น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  โอเค อันนี้อันนี้อันนี้ที่สุด ไปไปไปข้างบนไปไปข้างบนสิวะ ไม่ปีนวะ ไม่ใช่พี่ต้นพี่ต้นพี่ต้น ต้นอะไรอะไรต้น ไปไปไปกุส ไปกุสไปกุสปอมิกุสปะปะปะดูกันนะ อีเวนต์สอบบิสแต็กรีเซ็ตด้วย เฮ้ย sugar apple มีขายอีกแล้ว เย้ไปไปไป ไปหยิบต้นมะพร้าวมา ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวต้นมะพร้าว มะพร้าวมะพร้าวติด pollinate ไหมอันเนี้ย pollinate โอเคเก็บ pollinate pollinate นี่นี่อันนี้จะมาจะ pollinate นะ เนี่ย pollinate โอเคมา นี่นี่นี่ pollinate pollinate ไป pollinate กัน pollinate pollinate ปุ๊บ มีโกโก้ไหม ดูจากท่าทางนี้น่าจะไม่มีนะ โกโก้ โหใหญ่มาแล้ว นั่นไงว่าแล้วไม่มีต้นโกโก้เสียดายด้วย เฮ้ยทำไมมีนี่ไงเดี๋ยวบอกไม่มีมีเธอสองตัว เฮ้ยไอ้ปุน จะไปหรอกไอ้ปุน หลอกไอ้ปุน ปุนคือเพื่อนผมนะ ไม่ใช่พิตตี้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  ไปไปไป ดูดูดู เออคือเทตอนนี้ ไปไปกลมเกียนไปกลมเกียนกัน ตรงไหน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 ดีตรงไหนดีนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ เอาเลย กลมกลืนมาก เฮ้ยเฮ้ยกระเดียเรา คนทุกคนมีคนไปกระเดียเราอะ เอ๊ะมันจะไปขโมยเปล่าวะ จะขโมยไม่ได้ ต้นใหญ่มีอีกต้นหนึ่งละแต่ก็ใหญ่นิดนึงใหญ่ไม่เข้าไอ้สามสิบเอ็ดกิโลกรัมเนี่ย ไปไปแกล้งปุนต่อ แกล้งปุนต่อ ผมจะไปแกล้งปุนต่อนะครับ นี่ครับก็เลยวางไปวางไปที่ฟาร์มปุนเลย เนี่ยปุนเห็นไหม ปุนเห็นมันมีสองตัว เป็นเห็น สองตาเลย เห็นตั้งแต่สองตา เห็นไหมวะ เดินนิ่งเลย
ไป นอน ไปปิดไฟ ไปเร็วๆแล้วถ้าไม่นอนไม่ต้องมาเรียกแม่นะ
แหม่บอกว่าลงแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ
สองทุ่มสามห้าแล้ว
อ่ะ งั้นคลิปนี้ก็จบแล้วก็ที่เท่านี้นะคะ มี อี พี สองนะคะฟู